ญาติธรรมอยาก ทราบว่าอย่างการที่เรามากราบไหว้เจดีย์แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย การที่เรามากราบไหว้และอธิษฐานควรจะต้องทำอย่างไรฮะหลวงตา
ก็อยู่ที่เรานะ อยู่ที่เราอยู่ที่เราจะอธิษฐานอะไรนะ
ครับ
พระเจดีย์หรือพระธาตุหรือพระพุทธรูปอะไรเนี่ย มันก็มีเทวดารักษาอยู่ มีรูปมีนาม เทวดารักษาทำไมอ่ะ เขาได้แสงสว่างจาก พุทธรูป จากรูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆ ได้มาจากไหนได้มาจากมนุษย์จากเราเนี่ย มนุษย์ไปสร้างกรรมฐานนะมนุษย์ไปไหว้พระสวดมนต์ มันเป็นคลื่นเดียวกันเนี่ย พอคลื่นเราสวดนะจะไปสวดบทไหนก็แล้ว ก็เหมือนกันหมดเลย เพราะบทสวดมนต์ทั้งทุกบทอ่ะมันมาจากไตรสรณาคม มันมาจาก พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ในอดีต มันเป็นคลื่นเดียวกันนะทุกรูปนะ มันอยู่ที่คนสร้างแล้วก็อธิษฐานบันทึกเข้าไปกันเอง ทีนี้เวลาเราสวดมนต์มันก็ไปตามรูปลักษณ์นะ ทั้งหมดอะ แล้วก็ไปตามโลกของวิญญาณ โลกโลกนามธรรม จากรูปไปหานาม เพราะนั้นเทวดาก็มารักษาอยู่ ทีนี้มนุษย์เวลามากราบไหว้มาขอ มันก็ได้ตาม ตามกรรมของแต่ละคน ไม่ใช่ทุกคนขอได้ทุกคน คนที่ขอได้คือมันมีพื้นฐานอยู่แล้วมันมีฐาน มันมีการบันทึกอยู่แล้ว ทีนี้บางคนมา ด้วยความทุกข์ใช่ไหมล่ะ มีทุกข์ ก็มาอธิษฐาน ทีนี้เวลาอธิษฐานเห็นรูปเนี่ย เห็นรูปพุทธะเนี่ย กำลังงานกำพลังงานของบุญ เข้าที่จิตเขาอะ ตาเขา ตาเขาเห็นเนี่ย ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจ มันก็เข้าที่ใจ ตอนนี้ คลื่นกรรมเขา ไม่ดีเนี่ย มันก็เปลี่ยนคลื่น การเปลี่ยนคลื่น คือการเปลี่ยนความคิด ความคิดที่เราคิดเนี่ยนะคิดจากตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงอ่ะ ที่เราเห็นพระเนี่ย พลังงานของพระก็พุ่งมาที่เรา กรรมที่เราอยู่เนี่ยมันก็ หายหายหายออกไป เพราะคลื่นคลื่นกระทบคลื่นมันโทรศัพท์เนี่ยทีนี้กรรมดีในอดีตท่านมันมีนะ มันก็ส่งผล ท่านเรียกว่าสายใยแห่งกรรม นั้นคนมีทุกข์จึงมาอยู่วัด คนโบราณเนี่ย คนโบราณ วัตถุไม่เจริญ เวลาลูกหลานหรือตัวเองเนี่ย มีสายใยแห่งกรรมไม่ดีปรากฏเนี่ยเขาจะไปเปลี่ยนคลื่น เขาไปเปลี่ยนที่วัดใช่ไหมล่ะไปรดน้ำมนต์มั่งไปบวชมั่งไปรักษาศีล เพื่อต้องการไป อธิษฐานกับรูปลักษณ์ของพระ ให้เปลี่ยนคลื่น ประโยชน์ในการกราบพระ
ครับ
ประโยชน์ในการไหว้พระ มนุษย์ในยุคนี้นะมันเจริญทางวัตถุ มันไม่ค่อยรู้ เวลา กรรมมัน กรรมไม่ดีส่งผลมันก็เลยไปทางโลก มันก็เลยโลกก็เลย มันก็เกิดการ ชิน
ครับ
ใช่ไหม <laughs> จะมาสวดมนต์เปลี่ยนคลื่นมันก็ต้องใช้เวลาอีกละ เวลาของกรรมมันนะเพราะนั้นการกราบพระหรือกราบวัตถุ ธาตุอะไรก็ตาม ก็ต้องถวายชีวิตอย่างหลวงพ่อท่านอธิษฐาน เวลากราบพระให้ถวายชีวิตพุทธังชีวิตตังนั่นแหละ เวลากราบนะให้เราบันทึกภาพของพระ ถ้าเรากราบ พระธาตุเนี่ย คอยระลึกถึง พระพุทธเจ้า อยู่ที่วัดธาตุ พระพุทธเจ้าอ่ะ พระทรงเครื่องนั่นแหละ คนที่ไม่เกิดคือพระทรงเครื่อง เปลี่ยนขึ้น
อืมครับเป็นวิธีการกราบพระกราบพระธาตุ
ถูก
ทุกครั้งที่เรากราบพระหรือกราบพระธาตุที่หลวงตาบอกต้องถวายชีวิตทุกครั้ง
ถูก
คำว่าการถวายชีวิตหมายถึงยังไง
มันสายใยของพระพุทธเจ้าอยู่ใน ในพระธาตุ พระบรมธาตุ หรือพุทธรูป ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไง
อืม ว่าทำไมทุกครั้งที่เรากราบพระต้องถวายชีวิตเนี่ย
ขึ้นกรรมฐานจากกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลย
ครับ
ท่านต้องการให้เราเวียนบน ถ้าเราถวายชีวิตทุกทุกวันเนี่ย ก่อนนอนตื่นนอนเนี่ย มันมันมันเห็นพระไม่ได้เห็นพระ จิตมันเข้าไป
อืมครับ
จิตมันจะมีความรู้สึก ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสนามธรรมเป็นความรู้สึก มันจะเปลี่ยนขึ้นทางโลกไปทีละหน่อยละหน่อยนะ เพราะเราแก่ลงทุกวัน
ครับ อย่างการที่เรามาร่วมกันสร้างพระพุทธรูปสักหนึ่งองค์เนี่ย
โอ้อานิสงส์ประมาณไม่ได้นะทุ นะ
อานิสงส์ของการสร้างพระ
คือเข้าตลอดเวลานะเนี่ยเพราะมีรูป ต่างคนต่างสวดต่างคนต่างอธิษฐาน คนอธิษฐานสารพัดเรื่องเลยนะ
ครับ
อยู่ในพุทธรูปนะ เรื่องโลกโลกก็มีเรื่องธรรมะก็มีเรื่อง มีทั้งโลกมีทั้งธรรมในโลกเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยมีคลื่นทุกคลื่นไง
อ๋อ
เพราะคนมันเยอะไงคนยืนสวดแล้วยืนอธิษฐานคิดดูดิ
ครับ
แสงสว่างเข้าตลอดเวลาแหละตอนเนี้ย
ครับ
ของสอนจากรูปนะ
อ๋อ
จนกว่ารูปลักษณ์ของท่านจะเป็นไม่มีแล้วเป็นผงเป็นน้ำแล้ว
ครับ
แต่น่าเสียดายก็คือคนที่อารมณ์ไม่ดี อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ไม่เข้า บุญที่ทำอันนี้ก็ไม่เข้า
อ๋อ
ไม่บันทึก
หมายถึงว่าเมื่อ
บันทึกอารมณ์นั้นเข้าไป
คือหล่อพระได้บุญไปแล้ว
ใช่
แต่กลับบ้านไปอารมณ์เสีย
ไม่ได้บุญด่าผัวอีกเอาไม่ได้บุญอีก
<laughs>
ชินกับการด่าผัวอีกเอา
อ่า
บุญก็ได้เข้าพอมาสวดมนต์อีกทีเอ้า กลับเข้ามาอีกแล้ว
ครับ
พออารมณ์ดีบุญก็เข้าอีกแล้ว
ครับ
พออารมณ์เสียเอ้าก็บันทึก อารมณ์เสียเข้าไปอีกแล้ว
อื
มันก็เลยวันหนึ่งไม่รู้กี่อารมณ์
ม แล้วถ้ามีคนมาถามเราว่าพระมีเยอะแยะมากมายแล้วทำไมเราต้องสร้างพระเพิ่มกัน
โอ้โห
ด้วยฮะ
พระมีมากเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับ
ตัวลองพิจารณาดูจุดตะเกียงอันเดียวก็ตะเกียงสักร้อยเล่ม
อ๋อ
อันไหนสว่างอันไหนสว่างมากกว่ากัน
ครับ
พระทุกองค์สว่างหมดเลย
อืม
มีแต่คนห้อยพระ องค์เดียว องค์คนแต่ขอ
ครับ
ทุกองค์สว่างหมดเลยนะทุก
ครับ เพราะเวลาเราเห็นพระเนี่ยครับหลวงตาพระสามารถเปลี่ยนคลื่นหรือเปลี่ยนอารมณ์เราได้
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนความรู้สึกเราได้เวลาเรามาเห็นพระพุทธรูปเงี้ยนะครับ
เปลี่ยนได้เลยอ่ะ เปลี่ยนทันทีเป็นเป็นโพธิสัตว์มีเยอะ
ครับ
หรือเป็นพระที่ท่านอธิษฐาน มนุษย์เราเนี่ยอธิษฐาน ก็จะไม่ รอรอ
น่าจะฐานจะหมดแล้วมั้ง
มนุษย์เรามีรูปมีนาม มนุษย์เรา มีรูปมีนาม มนุษย์เรามีรูปมีนาม รูปกับนาม ใช่ไหมล่ะ
รูปกับนาม
ถ้าเราสร้างพระเนี่ย สร้างรูป
ครับ
แต่จะบันทึกนามเข้าไปคืออาศัยรูปกับนามของมนุษย์ เนี่ยเข้าใจยาก เพราะฉะนั้น ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย คนทุกคนในที่นี่เนี่ย อธิษฐาน ไว้ ไว้กับพระพุทธเจ้าองค์ปฐมทุกองค์เลย ได้เลย เพราะตอนที่เราอธิษฐานเนี่ย ศีลครบนะ ศีล เรามีจิตตั้งมั่นได้
อืม
ลองคิดดูดิ บารมีขนาดไหน คนอธิษฐานเยอะแยะ บางคนอธิษฐานสารพัดเรื่องเลยอยู่อยู่ในนั่นหมดเลย
ครับ อย่างรูปลักษณ์มีผลกับเรื่องราวที่เราอธิษฐานไหมครับเช่นว่าอย่างรูปลักษณ์นี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกควรต้องอธิษฐานเรื่องอะไรเป็นเฉพาะเจาะจงเนี่ย
ถ้าคนอธิษฐานเป็นก็ตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันองค์ข้างหน้าเป็นกระแสเดียวกันกับองค์ปัจจุบันเนี่ยองค์ที่เรา หล่อเนี่ย
โอ้ครอบคลุมหมดเลยนะ
เป็นสายใยเดียวกันไง
ครับ
ท่านเป็น พระพุทธเจ้า เหมือนกัน ถึงยังไม่เป็นก็ข้างหน้าท่านก็เป็นนะ
ครับ
ถึงถ้าท่านเวลา
อืมเพราะฉะนั้นการสร้างพระ การอธิษฐานก็สำคัญใช่ไหม
โอ้
บางคนสร้างแล้วไม่ได้อธิษฐานหรืออธิษฐานพระไม่เป็นอย่างเงี้ย
มันก็ขาดการอธิษฐาน
ครับ
ขาดบารมีหนึ่งในสิบ
ครับ
หนึ่งในสิบคืออธิษฐานบารมีนะ
อธิษฐานเป็นบารมี
ใช่
ครับ
บารมีสิบทัศนะ
อืม
ถ้าคน บันทึกบุญเป็นเนี่ย โอ้มันยาวไกลเลยทุก
ครับ บันทึกบุญ
แต่ปัจจุบันเนี่ย มันจะสั้นหน่อย มันอยู่สองพันกว่าปีเท่านั้นเอง
ครับ
ถือว่าสั้นนะ ถึงบันทึกบุญมากก็ ถ้าเวลาตายไปเทวดาหรือพรหมแสงสว่างก็สู้เขาไม่ได้หรอก
สิ่งไหนที่เรียกว่าเป็นการบันทึกบุญบ้างนะ
อารมณ์ดีฮะทุก
ครับ
อารมณ์ดี คนอารมณ์ดีมันก็ต้องคิดบวกอยู่แล้วนะ
อืม บันทึกบุญหมายถึงว่าทำให้ใจเราอยู่กับบุญเห็นอะไรก็เป็นบุญ
สวดมนต์ภาวนาไปแต่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป
ครับ
ก็นี่คือการผู้ที่ ผู้ที่เข้าใจเรื่องของบุญ เวลาออกจากร่าง มันออกง่าย
ครับ
เพราะลมมันบว บุญมันรวม มันออกไปแบบนิ่มๆออกไปแบบไม่ <laughs> ออกไปแบบ ร่างกายนิ่มๆไม่แข็ง
อืม แล้วคนที่ ออกไปแบบที่ว่าตายตาไม่หลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
แข็งนะมันอยากออกไหมล่ะ มีใครอยากตายไหมเอา
ยังไม่อยากตายแต่ต้องตาย
โอ้ยแค่ แค่ปวดหัวนี่
ครับ
มันก็มีสองทางให้เลือก ไปกินยา กินยาละลายพิษออกกับออกจากร่าง หลวงปู่ท่านบอก หลวงพ่อท่านบอกว่าการตายเนี่ย มันทุกข์กว่าการเกิด
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์อะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ ไม่ใช่ทุกข์จากผัวทิ้งเมียทิ้งทุกข์จาก โน่นนี่นั่นไม่ได้ดังใจ อันนั้นไม่ใช่ทุกข์แท้ๆอันนั้นมาทุกข์หาเรื่องเอง ทุกข์จริงๆก็คือทุกข์ออกจากร่างเนี่ย เพราะมันควบคุมมันไม่ได้ มันเกิดจากของมีพิษของมีคม เกิดจาก แก่ชรา
ครับ
เราควบคุมมันอยู่มันควบคุมไม่ได้ ทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแหละกี่ภพกี่ชาติก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่จิตเราเป็นตัวบันทึก ถ้ามันนึกเนี่ย มาไหม มา เพราะมันสายใยแห่งกรรม เอาง่ายๆผัวเมียด่ากันดิลองด่ากันดิ ด่าเนี่ยมันก็มาภายในห้านาทีมาหมดละ สิ่งที่ไม่ดีที่มันทึกไว้น่ะนั่นคือสายใยแห่งกรรม นะต้องให้เข้าใจ ทีนี้เขาไหว้พระสวดมนต์ทำไมล่ะ สวดไว้เตรียมตัวตายไง แต่นึกถึงพระก็ไปกับพระ เข้าใจไหมล่ะมากราบพระเนี่ยขอบารมีท่าน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะกา <laughs> อ้าว พระองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดา คนมันเยอะอธิษฐานหลาย โอ้มากพลังงานเกือบทุกอย่างเลย ก็เราจะอธิบายว่าใครอธิษฐานอะไรมั่งอะ
ครับ
มัน ลองคิดดูนี่มีขึ้นทุกขึ้นนะ สร้างเสร็จแล้วไม่มีใครมาอธิษฐาน พลังงานมันก็ไม่ไปอยู่แล้วใช่ไหม ลองมีคนมาอธิษฐานสักคนหนึ่งอ่ะ มันได้อย่าง สิ่งที่เขาอธิษฐานอ่ะ เขาก็ต้องมาอีก
อืม
เหมือนหลวงพ่อดังๆทั่วประเทศเห็นไหม คนสร้างเขาฉลาดนะ เวลาใครไปอธิษฐานมันก็ได้ มันก็บอกต่อไปเรื่อย หลวงพ่อก็เลยเลี้ยง คนในจังหวัด เลี้ยงทั้งพระเลี้ยงทั้งฆราวาสเลี้ยงไปหมดเลยเนี่ยพระองค์เดียว
อืมครับ
เห็นไหมหลวงพ่อทั้งหลายแหล่นะ ยิ่งหลวงพ่อโสธรเนี่ยตู้บริจาคเป็นสิบ
ครับ
เต็มทุกวันนะจ๊ะ
อ๋อ
เต็มทุกวันนะ เขาไม่ได้ไปหาหลวงพี่ในวัดนะไม่หาเจ้าวาดนะ เขาไปกราบหลวงพ่อนะไปขอพรหลวงพ่อ เพราะหลวงพ่อท่าน บริวารท่านเยอะ ก็คือเทวดานะที่สร้างท่านนั่นแหละ อย่างนี้เหมือนกัน หลวงพี่อธิษฐานเนี่ย ในอนาคตเลี้ยงคนขอนแก่นได้หมดแหละ อ้าวจริงเรื่องจริงนะเนี่ยมันอยู่ที่การอธิษฐาน
ครับแล้วต้องอธิษฐานยังไงฮะ
อ้าว อธิษฐานยังไงก็ได้ที่บอก จากรูป
ครับ
เราก็น้อมบารมีพระเจ้าในอดีตปัจจุบันเป็นอนาคต
ครับ
น้อมกำลังพระปัจเจกทุกองค์อดีตปัจจุบันเป็นอนาคต น้อมผู้ที่ตามโพธิสัตว์ ผู้ที่ มีบุญ ผู้ที่มีบุญผู้ที่สวยบุญ
ครับ
ประมาณนี้แหละ เป็นสายใยเดียวกันกับพระองค์ ให้อธิษฐานอะไรก็ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับ สำเร็จ
ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม เพราะอย่างบาง เอาเวลาเราไปอธิษฐานเนี่ยหลวงตาสมมติว่าไปกันห้าคนคนที่อธิษฐานได้อาจจะเป็นมีแค่คนเดียวเงี้ยฮะ ทำไมอีกสี่คนถึงไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้เพราะว่าเขาอธิษฐานไม่เป็น
ครับ
อธิษฐานไม่ได้เพราะตอนนั้นเขายัง เขายังมีพื้นฐานของกรรม
อืม
กรรมไม่ดียังส่งผลเขาอยู่
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับคนทำ ทำไม่ดีอ่ะเอ๊ะทำไมมันยังดีอยู่
อ่าใช่ครับ
อ่ะสิ่งที่ดีเขายังส่งผลอยู่ ถ้าปัจจุบันมันมาจากอดีตไหม ถ้าอดีตมันไม่หมดนะปัจจุบันมันจะเกิดไหม ไม่เกิด
ครับ อืม
ยกเว้นกรรมฐานถ้าฝึกจิตนี่นะ สามารถจะหยิบเบรกพวกนี้ได้
ครับ
นะฝึกกรรมฐานนี่นะ
หมายถึงว่าอดีตเขาอาจจะทำบุญสร้างบุญมามากก็เลยมาเสวยบุญก่อน
ถูก
อืมอืมครับ
ถ้าไม่ต่อมันก็หมดอะ
ครับ
ถ้าคนฝึกกรรมฐานไม่เกิดเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องนี้ เขามีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มเขาก็ พอแล้ว
ครับ
เพราะเขาไม่เกิดแล้ว แต่หลวงตายังเกิดอยู่ ยังต้องสร้างอยู่ มันก็ต้องหาพวกใช่ไหมล่ะ
ครับ
หาพวกสมัยก่อนหลวงตาไม่ได้หาพวกกับมนุษย์ หลวงพ่อบอกให้หาพวกกับวิญญาณ
หาพวกกับวิญญาณ
ใช่ เพราะวิญญาณในยุคนี้มันตายก่อนกำหนดมากขึ้น
ครับ
คือตายโหงอ่ะคือตายก่อนกำหนดอ่ะ
อ่า ครับ
เกิดจากโรคระบาดนี่แหละ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจโรค อุบัติเหตุอุบัติภัยโรคภัย โรคมนุษย์ฆ่ากันนี่เนี่ย ไปไหนก็ให้นึกถึงท่านแล้วก็แผ่เปลี่ยนอารมณ์ให้มัน
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ เพราะเปลี่ยนได้ยังไง
ครับ
เปลี่ยนได้นะ